สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนกันยายนนะคะ เป็นราศีสุดท้ายในรอบนี้นะคะ เวียนกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวสิงห์นะคะ แต่ก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัว add Line มาได้ แต่คลิปนี้เป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวม ดังนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของเรา มันเกิดขึ้นได้เนาะไม่ใช่เรื่องราวของเราเลยอย่างเงี้ย รับชมไว้เป็น guideline หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ เพราะอย่างที่บอกเป็นดวงทั่วไปนะคะชาวราศีสิงห์ขอดูคนโสดค่ะ คนโสดชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงเนี้ย ขอดูหน่อยค่ะ เหมือนเจอใครก็ยังไม่ใช่สักทีอะ เจอคนนี้เข้ามาอุ้ยแรกๆดีมากเลยเอาอกเอาใจสุดท้ายเหมือนเดิม คนนั้นเข้ามาพูดดีทุกอย่างทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยเขาต้องพยายามเอาชนะใจเรามากๆเลยผ่านไปแป๊บๆเอาเปลี่ยนไปอีกละแบบเนี้ยนะในช่วงนี้ความรักของชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยไม่คนโสดเนี่ยไม่ค่อยได้ดั่งใจอะเจอใครก็มาเหมือนดีแรกๆอะค่ะ ดีแรกๆจาก100แล้วแผ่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 วเหลือ10อย่างเงี้ยนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่โอเค คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมความรักมันไม่ประสบความสำเร็จ ความรักมันไม่ค่อย work ไพ่บอกว่า ก็มันก็ไม่ work จริงๆ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ดวงของคนคนนี้ชาวราศีสิงห์คนนี้ค่ะ มันคือช่วงที่ได้อย่างแล้วเสียอย่างนะ ถ้าคุณเสียอะไรไปบางอย่างในเรื่องของความรัก ให้คุณรู้ได้เลยว่าคุณกำลังจะได้อีกอย่างหนึ่งมาทดแทนอย่างเช่น เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะคะ หรือการเรียนที่คุณอาจจะอยากจะสอบเข้าที่นั่นนี่แล้วคุณได้มาอย่างเงี้ยนะคะ ได้ทุนไปเรียนต่อชิงทุนได้หรืออะไรแบบนั้นเลยอะนะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดฝันมา ในขณะที่คุณก็ต้องเสียสิ่งเนี้ยออกไปนะคะ มันเป็นดวงของคนที่ได้อย่างเสียอย่างอะมันจะไม่ได้สองอย่างพร้อมกันนะคะ เพราะว่า คือดวงของคุณอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเด่นเรื่องงานนะ คุณลองสังเกตชีวิตของคุณดูนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมมติคุณได้เลื่อนขั้น เมื่อนั้นความรักคุณมีปัญหาอีกละ หรือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักคุณดี เดี๋ยวเรื่องงานมีปัญหาอีกอะแบบเนี้ยนะคะ เป็นดวงของคนที่ได้อย่างเสียอย่างจริงๆ แล้วจะยังไงต่อ ไม่ต้องกลัวหรอกโสดไม่นานหรอก เดี๋ยวก็มีคนคุยเข้ามาอีก แต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้าสมมุติว่าช่วงเนี้ย การงานการเงินคุณกำลังรุ่งๆ หรือคุณ เวลาคุณไปขอพรนะ ให้คุณ เห็นไหม พูดถึงปุ๊บไฮโลแฟนมาเลย เวลาคุณขออะค่ะ ให้คุณขออย่างใดอย่างหนึ่งเด้อ ของานก็คืองานไปเลย ขอให้ช่วงนี้งานปังๆ งานดีๆ เงินเยอะๆ หรือขอให้สอบติดสอบได้อะไรอย่างเงี้ย ขออย่างเดียว เวลาขออย่างเดียว ขอถ้าจะคิดว่าชีวิตช่วงนั้นอยากได้ความรัก ขอความรักอย่างเดียว เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอสองอย่าง คุณจะไม่ได้เลย มันจะ drop มันจะแบบตีกระเดะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบสายมูเตลูเด้อนะคะ ขอทีละอย่าง ถ้าอยากได้งานของานอย่างเดียว อย่าแบบขอให้ได้งานนี้และขอให้เจอเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยณช่วงนั้นอ่ะคุณ concentrate ได้แค่อย่างเดียว ปีนี้ขอให้ได้งานปังๆเลยค่ะ อย่างเงี้ยขอข้อเดียวไปเลยตะเวนมูที่ไหนก็ตามขอข้อเดียว หรือถ้าใครเป็นสายมูที่แบบอยากได้แฟนปีนี้ขอคนรักขอเจอเนื้อคู่ขอโน่นนี่นั่น ก็ค่อยขออย่างเดียวนะคะ อย่าเอาสองอย่างนี้มาปนกันนะคะ ถึงจะได้แบบเนี้ยคือดวงคุณเป็นประมาณเนี้ยเข้าใจที่อธิบายเนาะ ยึด อะไรก็ตามที่เป็นเมนอะให้เป็นเมนอย่างใดอย่างหนึ่งอะอย่าแบบรักพี่เสียดายน้องอะมันไม่ได้นะคะอ่ะ คนคุยค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะในช่วงเนี้ย ชาวราศีสิงห์นะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังได้คุยต่อ แต่ อย่าเพิ่งถามหาความชัดเจนตอนนี้เพราะก็ยังไม่มีให้นะคะ คู่ไหนที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้ พูดจาไม่เข้าหู พูดจาไม่ถูกหู หายเงียบกันไปสักพักหนึ่งอยากรู้ว่าคนที่หายไปจะติดต่อกลับมาไหมครับ คนที่หายไปจะได้คุยกันอีกไหมครับ ได้คุยค่ะ ติดต่อกลับมาอีกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นคุยกันใหม่ แต่คุยกันใหม่คุยกันในสถานะเดิมนะ แบบเดิมเลย เคยเป็นยังไงก่อนหน้านี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มียังไม่เห็นความชัดเจน หรือยังไม่เห็นอะไรที่มันจะแบบขยับขยายหรือว่าพัฒนาไปนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่เวลารักใครรักมากๆ ชอบใครชอบมากๆ หลงใครหลงมากๆ แต่พอถึงเวลาอยากจะตัดอยู่ดีหายเงียบไปเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ อุ้ยดูเหมือนรักเรามากละ แล้วเดี๋ยวแป๊บๆนึง เอาหายไปละ เขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่กับเรา กับทุกคน เวลาเห่ออะไรเห่อมากๆ ชอบแบบ อุ้ยอยากคุยกับคนเนี้ย อยากจีบให้ได้ อยากคุยให้ติด ก็คุยแบบตื้อเอาจนติดอะ แต่พอได้แล้วปุ๊บ อยู่ดีๆอยากตัดตัดเลย อยู่ดีๆเบื่อไปเลย อย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ ชอบทำอะไรให้เว่อร์ๆอะ ชอบทำให้เรารู้สึกแบบเกินจริง สมมติเขารู้สึกกับเรา5 เขาจะทำให้เรารู้สึกว่า เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้สึกกับเรา10อะ แบบเนี้ย คือเป็นคนที่แบบขายฝันเราเก่งอะ แล้วจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์เนี้ย อยากให้รู้ว่าคุณกำลังจะเจอกับนักรักตัวพ่อตัวแม่ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าลำบากลำบนแค่ไหนเราจะปล่อยมือจากความรักนี้ไม่ลงเลย เราพร้อมที่จะกลับมาลำบากลำบนก้าวไม้เนี่ยคือไม่ว่าจะเจ็บสะบักสะบอมแค่ไหนอะฉันก็อยากจะกลับมาหาเธอแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ รักนี้เกินห้ามใจเนาะ ทีนี้จะพูดยังไงดีล่ะ <laughs> จะห้ามก็ห้ามไม่ได้ด้วยรู้ว่าแบบ เนี่ยมันห้ามยากอะนะคะ เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ละกัน ไพ่บอกว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหน คนคนนี้จะไม่เปลี่ยนนะ เพราะมันเป็นนิสัยของเขานะคะ มันเป็นลักษณะของเขา คุณรับได้แค่ไหน ถามแค่นี้ดีกว่านะ คุณรับได้แค่ไหน ถึงจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่คือเมื่อนั้นเลย ที่คุณจะพาตัวเองออกมาได้ เพราะณเวลาเนี้ย100 คน1,000 คน10 คนมาพูดคุณจะไม่ฟังเลย ต่อให้มันยังไงก็ตามคุณจะเดินหน้าต่อ คุณจะไม่เชื่อใคร ใครมาเตือนผู้หลักผู้ใหญ่มาพูด เพื่อนเพื่อนมาพูดไม่ฟัง จนกว่าจะถึงวันหนึ่งที่คุณถึงโชคชะตาที่จะต้องออกเดินทางด้วยตัวเองได้นั่นแหละ เมื่อนั้นคุณถึงจะออกมาได้นะ ชาวสิงห์ อ่ะมาถึงคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทั้งคุณและเขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ อย่างเช่น บางคนอาจจะเริ่มเรียนในวิชาใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ได้ขึ้นชั้นใหม่ๆ หรือได้ไปอยู่โรงเรียนใหม่ๆ มหาลัยใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงเริ่มต้น บางคนไปทำงานที่ใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ตัวธุรกิจใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า เขาให้ความสนใจกับครอบครัวน้อยลง ให้ความสนใจกับคนรักน้อยลง เขาไปมุ่งมั่นกับตรงนั้นมากขึ้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่า น้อยใจ หรืองอน หรือแบบ รู้สึกว่าเขาปล่อยให้เราอยู่คนเดียว เขาปล่อยให้เราเหงา เขาปล่อยให้เราดูแลบ้านคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว ทำอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับ มันเป็นความ อ่อนไหวว้าเหวหรือหวั่นไหวในใจเราอะแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไร เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นน่ะ ตายแล้ว อันนี้เป็นคนหนึ่งบนซ้ายคนหนึ่งบนขวานะ เขาไม่ได้รู้สึกแบบที่คุณกลัวละกัน เขาไม่ได้เปลี่ยนใจ เขาไม่ได้รักคุณน้อยลง เขาไม่ได้มีใครใหม่ทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นปกติที่คนเราอะพอได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีความกังวล มีความกลัว มีความสนุก มีความตื่นเต้นอยู่ในนั้น และเขารู้สึกว่าณเวลาเนี้ยสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เขาจะต้องทำให้มันดีให้ได้เพื่ออนาคตอย่างเงี้ยบางคน เริ่มต้นงานใหม่ เขาก็ต้องการที่จะทำให้มันดีเพื่อกลัวว่าเดี๋ยวรายได้มันจะไม่พอรายจ่ายหรือกลัวว่าจะดูแลเราไม่ได้เหมือนเดิมหรืองานใหม่มันอาจจะเงินไม่เยอะเท่างานเดิมอะแล้วจำเป็นต้องทำ OT เพิ่มให้มันได้เงินเท่าเดิมเข้าบ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่กำลังสงสัยในตัวคนรักของเราอยู่ว่าที่บอกว่าติดงานในงานจริงไหมเลิกงานดึกๆในงานจริงหรือเปล่างานจริงนะคะงานจริงๆนะคะตั้งใจทำจริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อใครหรอกก็เพื่อเราในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้น นะคะ เป็นไปได้ก็อยากจะให้ช่วงนี้ทำใจร่มๆ แล้วก็พยายามคิดหาเหตุผลนะคะ หรือไม่ก็ พยายามเป็นผู้ใหญ่ให้เยอะๆไพ่บอกพยายามเป็นผู้ใหญ่ให้เยอะ แล้วก็ healing ตัวเอง healing เขาพยายามคือณเวลานี้ค่ะ สมมตินะ คุณคิดว่าทำไมฉันต้องดูแลบ้านคนเดียว ให้คุณลองมองมุมกลับว่า การที่มีคุณคอย support เขาทำอาหารไปให้ทาน คอยดูแลเสื้อผ้าคอยดูอะไรทำให้เขาอะไม่ห่วงข้างหลัง และเขาอะไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าแล้วบ้านจะยังไงรกเลอะเทอะหรืออะไร นี่คือสิ่งที่คุณ support เขาอยู่ข้างหลัง หรือการที่คุณเป็นกำลังใจให้เขาในแต่ละวันตื่นมาหอมแก้มกันก่อนออกไปทำงานนี่คือสิ่งที่ให้กำลังใจเขาแล้ว ให้เขาออกไปสู้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่เคยทำให้เขาระแวง หรือไม่เคยทำให้เขากังวล เขาถึงได้ออกไปสู้เป็นด่านหน้าได้แบบไม่กลัวอะไรอะนะคะ โอเค ครบแล้วทั้ง3สถานะชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ